แรง สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28
พูดคุยกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจาก
ได้เลยครับ
CGSMB ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดเริ่มย่อไปนะคะ วันนี้เริ่มมีสัญญาณการฟื้นจริงๆไหมคะ จังหวะของเซ็ตนะคะ ในสัปดาห์นี้ต้องมีการปรับกลยุทธ์อย่างไรโดยเฉพาะตลาด TFEX ค่ะ
ครับเราดูจากการดีดกลับนะครับของหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับโดยเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันแล้วก็แนวโน้มของตัวราคาน้ำมันเองเนี่ยเรามองว่าน่าจะยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยต่อเนื่องนะครับไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 94-95 เหรียญ นะครับในฝั่งของตัวเบรนท์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของหุ้นนะครับในกลุ่มพลังงานเนี่ยเราคิดว่าแนวโน้มในระยะสั้นก็ยังน่าจะไปต่อได้นะครับแต่ว่าแรงขายนะครับในหุ้น ทั้งกระดานนะครับก็อาจจะทำให้ตัวของการขึ้นนะครับของหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ไปได้ไม่ไกลนะครับดังนั้นเนี่ย ในระยะสั้นนะครับเราคิดว่าแนวรับที่ 1,655 นะครับที่ 1,650 สำหรับตัวของ Index เนี่ยน่าจะรับอยู่นะครับแล้วก็มีโอกาสดีดกลับนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 1,680 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการย่อลงนะครับก็ยังเน้นในเรื่องของการตั้งรับนะครับหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยต่อเนื่องอยู่ครับผม
ค่ะ ส่วนกลยุทธ์ S50 นะคะ ต้อง ปรับยังไงดี แล้วก็ฝั่งไหนได้เปรียบกว่ากันคะตอนนี้
ครับการถอยลงมานะครับหลุด 985 นะครับเป็นสัญญาณในเชิงลบนะครับแต่เรามองว่าการเข้าใกล้แนวรับที่ระดับ 975 นะครับน่าจะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับการเรียกว่าเสี่ยงในเรื่องของการ Open Long นะครับเพราะว่ามันเป็นแนวรับของตัวเส้นค่าเฉลี่ย 200 ชั่วโมงนะครับที่ระดับ 975 ดังนั้นเนี่ยถ้าตัวของ S50 H22 นะครับถอยลึก ลงไปทดสอบแนวรับที่ 975 แนะนำให้ Open Long นะครับแล้วก็ดูแนวต้านที่ 985 ก่อนนะครับถ้าไม่สามารถกลับขึ้นไปยืนได้นะครับก็เป็นจังหวะการดัก short นะครับแล้วก็มีจุด stop loss นะครับสำหรับการ short ที่ 985 เนี่ยถ้าทะลุ 990 ขึ้นไปนะครับ stop loss ในฝั่ง short แล้วเปลี่ยนเป็น long ทันทีครับผม
ค่ะ ส่วน Stop Loss ในฝั่ง long กรณีเข้ารับที่ 975 จะมี Stop อยู่ตรงตัวเลขไหนคะ
ครับให้ดูแนวรับนะครับที่ระดับ 972 นะครับถ้าหลุดระดับ 972 ลงไปเนี่ยเราแนะนำให้ stop loss การเสี่ยง open long ที่บริเวณ 975 ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับมุมมองในช่วงเช้าวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
กลยุทธ์จาก CGSMB นะคะ ฝั่งรองยังคงได้เปรียบแต่ต้องตั้ง stop นะคะ การย่อลงมาใกล้บริเวณแนวรับนะคะ เส้นค่าเฉลี่ย 200 ชั่วโมงของตัว Set 50 แล้วนะคะ 975 เสี่ยง long นะคะ แล้วก็ stop ที่ 973 นะคะ downside ในการ stop เพียงแค่ 2 จุดค่ะ ส่วนจุดทำกำไรอยู่ที่บริเวณ 985 นะคะ ส่วนจุดนะคะ stop loss ของ แนวโน้มนะคะของตัว กรณีที่ถ้า ดีดขึ้นไปแล้วท่านต้องการ short เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 990 นะคะ ถ้าใครจะ short ลงมานะคะ ถ้ามันเบรก990 ขึ้นไปต้องกลับสถานะเป็นฝั่ง long ค่ะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะคะ ฝั่ง long ได้เปรียบนะคะ รอ long ที่ 975 stop ที่ 972 หรือ 973 นะคะ ก็จะมีdownside ของการ stop นะคะ อยู่ที่บริเวณประมาณ 2 จุดนะคะ ก็เป็นกลยุทธ์สำหรับในช่วงวันนี้ค่ะนะคะ ใครที่ต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการเทรดตัวของ Set 50 อย่างเดียว จะมีตัว DW ที่สามารถช่วยเพิ่มผลตอบแทนได้นะคะ ฝั่ง long นะคะมีของค่า 28 Macquarie S5028C 2203A ค่า Gearing 11 Sensitivity 2.01 ใครเทรด DW อยู่แล้วเลือกหมายเลข 28 Macquarie ค่ะ ใครยังไม่เคยเทรดเลยสแกน QR Code เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ หรือ search ทาง Line @thaidw ติดตามรายละเอียดเคล็ดลับกิจกรรมดีๆ ฟรีสัมมนาและบทวิเคราะห์นะคะจาก DW28 Macquarie ได้ที่เว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i E DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com